ทาวน์เฮ้าส์ 3.5 ชั้น ปรีดีพนมยงค์ 26 สุขุมวิท 71 หลังร้านคาเฟ่ KARO พื้นที่อยู่อาศัยและทำธุรกิจอย่างลงตัว ตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพสูง ย่านชุมชนต่างชาติ เติบโตอย่างรวดเร็ว และรายล้อมด้วยร้านอาหาร คาเฟ่ โรงเรียนนานาชาติ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุน เจ้าของกิจการ หรือผู้ที่ต้องการไลฟ์สไตล์แบบ Live Work ที่แท้จริง ขนาดที่ดิน 31 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวม 325 ตารางเมตร รวมถึงห้องใต้หลังคาอเนกประสงค์ สามารถทำห้องนอนได้ 4+1 ห้อง และมีห้องน้ำทั้งหมด 5 ห้อง พื้นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ ชั้นล่างเหมาะสำหรับธุรกิจ และชั้นบนเป็นพื้นที่พักอาศัยหรูหรา แปลนเปิดโล่ง พร้อมรองรับทุกไอเดีย ไม่ว่าจะเปิดเป็นร้านค้าบูติค ร้านกาแฟ คาเฟ่สุดชิค แกลเลอรี่ สำนักงาน หรือคลินิก จะลงทุนเพื่ออยู่อาศัยเองหรือปล่อยเช่าก็ได้กำไร ทาวน์เฮ้าส์หลังนี้คือโอกาสที่คุ้มค่าและยืดหยุ่นอย่างแท้จริง สนใจติดต่อ Sun Property Consultant นะคะ